สวัสดีค่ะ Koonkrukay Channel นะคะ วันนี้จะพาอัปเดตบัญชีของ Canva นะคะ เป็นแบบเพื่อการศึกษานะคะ จะมีวิธีการตั้งค่าอย่างไร ง่ายๆ สไตล์ Koonkrukay ไปดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราไปที่บัญชีของ Canva หรือไปเข้าเว็บของ canva.com นะคะ หลายๆท่านสมัครใช้งานแล้วนะคะ เพราะเป็นโปรแกรมที่กำลังมาแรงในขณะนี้นะคะ วิธีการตั้งค่านะคะ ท่านจะสังเกตเห็นตรงนี้เนาะ ถ้าท่านยังไม่ได้อัปเดตเป็นแบบเพื่อการศึกษานะคะ ก็จะให้ท่านสามารถกดตรงนี้ได้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ก็จะตรงปุ่มเนี้ยจะให้ท่านทดลองใช้ฟรีนะคะ แต่วิธีการที่เราจะพาทำวันนี้ก็คือการตั้งค่าให้ท่านสมัครเป็นแบบเพื่อการศึกษาเลยนะคะ ในกรณีนี้คือท่านมีบัญชีอยู่แล้วนะคะ เราพาอัปเดตเนาะนะคะ วิธีการก็คือให้ท่านมาคลิกที่สัญลักษณ์รูปโปรไฟล์ตรงนี้นะคะ จากนั้นไปตรงคำว่าการตั้งค่าบัญชี นะคะ ไปตรงคำว่าการเรียกเก็บเงินและทีม นะคะ จากนั้นไปตรงคำว่าลงทะเบียนเห็นไหมคะ จะมีสัญลักษณ์ว่า Canva เพื่อการศึกษานะคะ ก็กดลงทะเบียนฟรีตอนนี้นะคะ ตรงนี้ก็กดตรงคำว่ารับการยืนยัน ตรงนี้ระบบให้ใส่ชื่อนิดนึงนะคะ ก็ เราพิมพ์ชื่อจะเป็นชื่อภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้นะคะ ชื่อจริงเนาะ ลองดูนะคะ ท่านพิมพ์เข้าไปกรณีนี้ท่านจะต้องเตรียมเอกสารก็คือ เอกสารที่ระบุตัวตนว่าท่านเป็นทางด้านการศึกษาจริง อาจจะเป็นบัตรข้าราชการหรือใบประกอบวิชาชีพนะคะ วิธีการก็คือท่านก็สแกนไว้ในเครื่องเนาะ แล้วก็มีการขีดสัญลักษณ์นะคะเพื่อป้องกันการปลอมแปลงเอกสารด้วยเนาะ นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตโรงเรียนปราสาทนะคะใกล้ๆตรงนี้ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ จากนั้นกดตรงคำว่าดำเนินการต่อได้เลยค่ะ ตรงนี้ระบบจะให้ท่านใส่ไฟล์เอกสารที่ว่าเมื่อกี้ก็คือท่านจะต้องไปถ่าย รูปบัตรประจำตัวข้าราชการหรือบัตร อะไรอะบัตรครุสภานะคะหรือใบประกอบวิชาชีพอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะท่านก็ มาคลิก เลือกตรงนี้หรือว่ากดเพื่อที่จะดาวน์โหลดนะคะจากเครื่องเนาะเดี๋ยวเราลอง หาไฟล์มานะคะ ตรงนี้ดาวน์โหลดไว้ก็มีการปิดเลขประชาชนไว้นิดนึงนะคะแล้วก็อัปเดตเข้าไป นะคะ ก็เลือกไฟล์เข้ามาใส่ตรงนี้เนาะนะคะจากนั้นกดที่ปุ่มส่งนะคะ ปุ่มส่งนะคะ คุณสอนเกรดอะไรนะคะ ก็คือชั้นไหนนะคะท่านก็ ลองใส่เข้าไป อาจจะใส่ได้หลายชั้นได้นะคะ ตรงนี้ นะคะ คุณจะใช้ Canva กับวิชาอะไร อันนี้ก็เลือกได้หลายวิชาเหมือนกันนะคะ ตรงนี้ต้องการใช้ Canva เพื่อ การศึกษาอะไรนะคะ เป็นสื่อการสอนสมมตินะคะ เมื่อเสร็จแล้วก็กดที่ปุ่มส่ง นะคะ จากนั้นกดที่ปุ่มดำเนินการต่อค่ะ เมื่อได้ลักษณะนี้แล้วนะคะ ก็ถือว่าเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราลอง ปิดออกไปนะคะ แล้วก็ลองเปิดเข้ามาใหม่ หรือว่าลองกลับไปที่ดูหน้าหลักก่อนนะคะ ว่าสัญลักษณ์ ตรงนี้มันยังขึ้นอยู่นะคะ มันยังขึ้นอยู่ เดี๋ยวเราลองกด ปิดออกไปก่อนนะคะ
บางท่านอาจจะใช้เวลานานนิดนึงนะคะ แต่บางท่านก็ใช้เวลาไม่นานนะคะ วิธีการก็คือเราอาจจะไปตรวจสอบที่ Gmail นะคะ Gmail ว่า Canva เขาได้ส่ง อีเมลมาหรือยังนะคะ อย่างเช่นเนี้ยนะคะ เขาก็จะส่งอีเมลมาบอกเราว่ายินดีต้อนรับสู่ Canva เพื่อการศึกษานะคะ ลักษณะนี้นะคะ ถ้าเราทำตามขั้นตอนเรียบร้อยแล้ว เขาก็จะส่ง อีเมลมาแจ้งเรานะคะ ในลักษณะนี้นะคะ บางท่านอาจจะประมาณสัก 5 นาที บางท่าน 10 นาทีนะคะ แล้วแต่เนาะนะแต่ขั้นตอนวิธีการก็จะทำในลักษณะ เหมือนเมื่อกี้นะคะที่พาทำเนาะบางท่านบอกเอ้าสมัครไปแล้วทำไมยังไม่ได้ ก็ใจเย็นๆนิดนึงนะคะ ให้ท่านลองเช็คที่อีเมล นะคะ หรือว่าลองเข้าดู Canva อีกรอบหนึ่งก็ได้นะคะ นะคะ พอเข้ามาสู่ระบบของ Canva เห็นไหมคะ ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนสัญลักษณ์ไปละนะคะ ก็จะกลายเป็น มีคำว่า class ขึ้นมานะคะ ก็เป็นชั้นเรียนขึ้นมาให้ละนะคะ ก็มีสัญลักษณ์รูปหมวกแบบนี้นะคะ ก็ถือว่า เราได้ใช้งานในรูปแบบของบัญชีเพื่อการศึกษาแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตแนะนำเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ